สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจ มื้อนี้มาชี้เป้ากับรถนั่งขนาดใหญ่ รถ SUV เป็นรถนั่งขนาดแบบ โอ้ใส่ครอบครัวกันเลยครับ เอาว่าแล้วตามเบิ่งครับผมว่ารถคันนี้น่านั่งน่าใช้ขนาดใดมาพบมาพ้อกับเจ้าตลาดที่นำเข้ารถทั้งคันมาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาในราคาเงินแสนมีทอนครับ <laughs> เอาตามเบิ่งครับผม นี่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 ครับนี่ Honda Odyssey <laughs> รถนำเข้าจากต่างประเทศเลยครับนี่ เป็นรถ Honda ทะเบียนพอเยอะพอพานยอยักษ์8921นี่ แต่ว่ารถคันนี้บอกไว้ก่อนว่าเป็นรถติดแก๊สนะครับ ติดแก๊ส LPG ใส่แล่นอ้อมประเทศครับนี่กิโลละบาทกิโลละจักบาทนี่แล้วเบิ่งก่อนครับนี่ส่วนล้อยางนี่มีตำหนิจักน้อยครับเพราะว่ายางส่งโดนแล้วเบิ่งเริ่มต้นจากด้านหน้าซะก่อนเดี๋ยวพาเบิ่งภายในห้องเครื่องเบิ่งรอบๆคันกันเลยครับ ว่ารถคันนี้น่าขี่น่าใช้ส่ำใด นี่ Honda Odyssey ครับนี่ราคาบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบเลยครับ เงินแสนมีทอนครับเงินแสนมีทอน <laughs> เอาเบิ่งใกล้ๆกันทั้งหน้ารอๆเต็มๆจังซี่ครับนี่ รถหน้าใส่นะครับ เป็นรถนั่ง Honda Odyssey เครื่องยนต์ 2.0 ตัวท็อป ภายในเป็นเบาะหนังล้อแม็กอีกตั้งหากครับ ช่วงล่างบ่ต้องห่วงเลย ภาษีนี่ล้นๆครับปี 68 <laughs> พร้อมโอนครับภาษี เป็นรถนอนได้เป็นรถครอบครัวได้ดี รถคันนี้ครับนี่ภายในกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้า เบาะหนังนะครับ นี่นี่นี่เบาะหนังครับนี่ เกียร์ก็เป็นเกียร์ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ยุคข้อเด้อ นี่นะครับ เกียร์ยุคข้อครับ เอาเบิ่งก่อนครับพิจารณากันได้ พวงมาลัยปรับระดับสูงต่ำได้ นี่ครับนี่เอาเบิ่งกันก่อนถุงลมนิรภัย ทั้งสองฝั่งมีจอ Android แอร์เย็นเพลงเพราะเบาะข้างทั้งข้างนี่กับหุ้มด้วยหนังครับหุ้มหนังเบาะหนังมีที่พักแขนด้วย โอ้โหน่าใส่นะครับแอร์นี่ก็มีทั้งแอร์ร้าวด้วยครับ เบิ่งไกลๆชมกันจอๆทางด้านหลังคาสวยครับ หลังคาสวยมากนี่บ่มีเลยว่าหลังคานี่มีรอยรั่วนะครับเอาสีสันใสๆสวยๆแต่ว่าด้านข้างครับนี่ ขอสีเบิ่งก่อนฝาเปิดประตูนี่ตัวนี้ชำรุดนะครับ ประตูหลังนะครับชำรุด เอา นี่แหละมองสีตีมองชำรุดก่อนมองหนึ่งนี่ครับในรอบขอบประตู บ่มีรอยแกะรอยแง้มนะครับ ลูกยางดีๆสวยๆครับรถคันนี้เป็นรถที่ว่าทั้งเฮียเจ้าของรถเพิ่นเอาไปเรียนท่องเที่ยวครับ ไปเที่ยวก่อน เอาเปิดทั้งหลังให้เบิ่งพร้อม หลังคา มีรอยบ่มีรอยเจิมนะครับ หลังคาบ่มีรอยเจิม นี่ครับสวยนะครับ สะอาดครับนี่ ปิดประตูเกรือบเกรือบ <laughs> ด้านซ้ายนี่ต้องเปิดจากข้างใน โอ้ภายในเป็นเบาะหนังดีครับในเบาะหนังอย่างดีเลย เหมาะกับเป็นรถครอบครัวครับคันใหญ่คันกว้าง นั่งสบาย หรูหราครับนี่แอร์เย็นเพลงเพราะ ติดแก๊สอีกตั้งหากโคตรประหยัดครับ เอาขอบประตูคือเก่าคือเดิมครับนี่บ่มีรอยแกะรอยแง้มน้ำซ้ำบ่ได้แกะอีกตั้งหาก เป็นรถเดิมๆนะครับ ประตูเดิมๆกุญแจรีโมทเซ็นทรัลล็อกครับนี่เป็นรถนำเข้าจากต่างประเทศเพิ่นว่า เอาเปิดท้ายให้เบิ่งก่อน นั่น เบาะพับได้นะครับเบาะพับได้ นี่อย่างแน่นี่โอ้ถังแก๊สครับ นี่ ถังแก๊สใหญ่เบอร์เรอเลยครับนี่แคปซูล ถังแก๊สแคปซูลครับ LPG ครับล้ออะไหล่มีพร้อม นี่ล้ออะไหล่ด้านข้างนะครับเอาเบิ่งกันได้ชมกันก่อนครับนี่รถคันนี้เบาะเสริมเบาะนั่งทั้งท้ายก็มีแอร์หลังคาก็มีมีแอร์ร่าวให้เย็นๆพร้อมสำหรับท่านผู้ชมผู้สนใจทั้งท้ายเม็ดอาร์คยังคือเก่าคือเดิมนะครับ นี่ตัวเม็ดอาร์คครับเดิมๆเลย ฝาท้ายนี่warranty เลยว่าบ่มีถืกชนหนักถืกตำก้นตำดากมาแน่นอน เพราะว่าลักษณะแล้วเม็ดอาร์คยังคือเก่า จุดยังคือจุดคือเก่าคือเดิมครับนี่ ชมกันเบิ่งก่อนครับนี่ช่วงใต้ท้องล้อท้องรถ นี่แห่งจีนจีนอยู่นะครับ ชมกันเบิ่งใกล้ๆมีเส้นเซอร์หลังให้พร้อมนะครับ มีกล้องถอยให้นำเอาพิจารณากันเบิ่งสำหรับท่านผู้ชม ที่สนใจหารถครอบครัว รถนั่งราคาประหยัด แล้วยังติดแก๊ส LPG อีกตั้งหาก <laughs> ทะเบียนมีพร้อมโอนนะครับ เอกสารครบกันเลย ประตูเปิดมีตำหนิอยู่ด้านซ้ายผู้โดยสารครับนี่ด้านหลังเป็นประตูหลังอยู่หนึ่งนอกนั้นครับบ่มีตำหนิให้เห็นนะครับ นี่ติดแอร์ติดฟิล์มให้พร้อมเรียบร้อย ครับติดฟิล์มใหม่พร้อมเบาะก็มีรอยแตกลายง่าแน่ครับธรรมดารถใช้งานมาโดนเนาะเอานี่ครับนี่ ให้ท่านได้ชมกันได้พิจารณาเบิ่งก่อนสำหรับ Honda Odyssey รถยนต์ติดแก๊สนี่เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ครับ นี่นะครับใส่ได้สองระบบทั้งน้ำมันใส่ได้ทั้งแก๊ส แอร์เย็นเพลงเพราะพวงมาลัยหน้าขับ นี่ กระจกปรับข้างด้วยไฟฟ้ากุญแจรีโมท เอาเปิดเบิ่งก่อนว่าแล้วครับบัดนี้ปึ๊บ เดิบนี่ห้องเครื่อง โอ้ ห้องเครื่องเพิ่นคือคักแท้ครับนี่ อันนี้เลขคัสซี เลขคัสซีครับนี่ห้องเครื่องแน่นปีกเลยเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน อันนี้คัน Honda ครับแห่งๆกันเลยครับแห่งๆกันเลย ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันครับสำหรับผู้ที่อยากได้รถนอก รถนั่งขับสบายสบาย Honda Odyssey ฝากไว้ครับให้พิจารณากันครับบ่ได้ติดเครื่องให้เบิ่งแต่ว่าการันตีเลยว่ารถคันนี้ขับได้แน่นอน ครับนี่ นอนฝากระโปรงแล่นอ้อมประเทศครับฝากระโปรงก็มีตัวหนังสือมีสติกเกอร์อยู่คือเก่า เป็นฝากระโปรงเดิมข้านหน้าก็มีเลขลันเบอร์อยู่คือเก่าครับนี่มีแผ่นเพจเดิมๆให้พร้อม นี่ครับนี่เอา พิสูจน์เบิ่งครับเบิ่งนำกันไปใกล้ๆครับนี่เบิ่งทางฝาแผงล่างเพิงด้านหน้าครับเดิมๆเลยครับนี่เดิมๆนะเอาปิดไว้สะก้อนว่าแล้วบัดเอา ปึ๊บ ปิดสะก่อน นี่ เอาราคาเปิดขายจำหน่ายกันอยู่ที่ 79,000 บาทครับนี่ราคา 79,000 บาท ได้ยินบ่ผิดครับ รถคุณภาพดีๆสภาพพร้อมใช้ระบบช่วงล่างนุ่มๆมาฝากมาต้อนให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาสำหรับรถบ่เป็นหนี้เป็นสินราคาถูกติดแก๊สให้พร้อมน่าใช้นะครับเอาว่าแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจสิได้นำรถดีๆหารถพอใช้สภาพบ่ต้องเป็นหนี้หลายมาฝากมาต้อนให้เพื่อนๆ FC ให้พี่ๆน้องๆได้พิจารณากันนะครับ มาแล้วขอบคุณครับ